ตามมาทำไม ก็คือหลังๆมาช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ จะชอบ fever เดินทางในสถานที่ที่มันมีเรื่องเล่า
อ่า
แล้วก็คือเปิดไปทริปแรกนะคะ ก็พอตัดสินใจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องเล่าเปิดไปทริปแรกแบบชัดๆเลยก็คือที่ปารีส
อืม
เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยไปปารีสกันอยู่แล้วเนาะสามคนนี้ไปเราไปกันมาหมดแล้ว
อืม
ซึ่งแน่นอนหลายๆคนไปก็จะหอไอเฟลไปอะไรตามเรื่องตามราวเนาะ แต่สำหรับเอวาเรสต์นะคะ พอรู้ว่าข้างล่างอ่ะของกรุงปารีสเนี่ยนะคะ มันเป็นสุสานทั้งหมดเลย ไม่แน่ใจว่ารู้กันหรือเปล่า
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
รู้แต่ไม่กล้าไปค่ะ <laughs> มีแต่แม่แหละไป
เนี่ยรู้ปุ๊บ โอ้โห ความตื่นเต้นที่มีต่อปารีสสูงปี๊ดเลยนะ
อ่า
จากหอไอเฟลนี่เฉยๆเลยนะ แต่พอรู้ปุ๊บ เออ อันเนี้ยฉันต้องไป
อ่า
แล้วทีเนี้ยพอเรารู้แล้วก็จองอะไรเสร็จสรรพเลยนะ ไปคนเดียวเวลาหนึ่งทุ่มได้คิวนี้ไปเลย อ่าเล่าประวัติคร่าวๆก่อน คือใต้ดินของปารีสเนี่ยนะคะ ปารีสเองอ่ะก็กังวลอยู่ว่าวันหนึ่งมันจะยุบลงไปหรือเปล่า เพราะว่าข้างล่างอ่ะมันเป็นอุโมงค์หมดเลย
มันกลวง
แล้วในอุโมงค์เนี่ยมันมีแต่กระดูก เขาเรียกกันว่าสุสานโครงกระดูก หก ล้านศพ หรือบางทีก็จะมีเรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นในในอุโมงค์ ซึ่งตอนนั้นที่ลงไปอ่ะพี่ก็ตัดสินใจไปแล้วอู้ดีใจได้ลงไปได้วัน เพราะปกติคิวมันเต็มมากเพราะเขาอาจจะจำกัดจำนวนไม่ให้เข้าไปเยอะ
อ่า
เขากลัวโครงกระดูกถูกทำลาย ทีนี้เราก็ไปแบบโอ้มั่นใจมากลงไปสามร้อยเมตรข้างใต้เลย ในระหว่างที่ไปเนี่ยก็จะมีคนพูดตลอดว่าระวังนะไปที่แบบนี้เดี๋ยวจะมีอะไรตามมา แต่เราก็เราก็ไม่ได้อะไรเราสนุกกับมันอะเราก็ไปหมดแหละซึ่งจริงๆทริปปารีสเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเที่ยวสุสานเป็นหลักด้วยซ้ำแทบจะไม่ได้ไปอะไรของคนปกติเลย ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่าที่ตามมามาจากไหนด้วยซ้ำอะทีนี้อะเราก็ไปเที่ยวของเราเสร็จสรรพจนกระทั่งวันที่จะบินกลับไปสวิตคือตอนนั้นก็จะบินกลับแล้วคิดอุ้ยมาเตือนอะไรกันนักกันหนาจะมีอะไรตามมาเนี่ยจะกลับแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าเขาเตือนด้วย
เรา
inner ยังไงแบบคุยเล่นๆหรือว่าแบบ
จริงจังเพื่อน
ระวังนะว่า
ระวัง
มีอะไรทำมาหรือเปล่า
เออเราก็ เราก็พูดโทรศัพท์เลยเฮ้ยแกไม่ต้องกลัวหรอกแหมมันไม่มีอะไรอะไรเงี้ยไม่มีอะไรตามมาหรอกทีนี้เราก็ไปพักโรงแรมที่สนามบินเนาะเราก็เอ้ยตอนที่ลากกระเป๋าขึ้นก็พูดกับเพื่อนไม่มีอะไรหรอกจนกระทั่งกลางคืนน่ะนอนนอนเราก็เห็นแล้วว่าชั้นเราอ่ะมันไม่มีคนเพราะว่าคนที่จะบินไปต่างประเทศแล้วนอนในโรงแรมในสนามบินมันมีคนน้อยมากอยู่แล้วแล้วชั้นนั้นไม่มีคนซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าไม่มีคน
เออ แล้วมันชอบน่ากลัวด้วยนะอีโรงแรมสนามบินนะ
โรงแรมสนามบินใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือก็นิดนึงแต่เราไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วเพราะเรานอนที่น่ากลัวมาเยอะแล้วทีนี้เราก็อ่ะนอนกำลังจะนอนปุ๊บเพื่อนก็เออระวังตามมามีแต่คนเตือนอ่ะนะก็ได้ยินเสียงคนเคาะประตูเรียกเอ่อปังปังปังเราก็อะไรวะใครมาเรียกอะไรกลางคืนวะสามสี่ทุ่มแล้วเราก็เดินไปดูตรงไอ้ตาแมวก็ไม่เห็นคนก็เออสงสัยไม่มีอะไรหรอกก็กลับไปนอนต่อทีนี้ก็เคาะอีกปังปังปัง
อันนี้มันเป็น basic มากเลยนะถ้าเกิดเราไปนอนโรงแรมที่ไหนนะฮะแล้วได้ยินเสียงเคาะตึกตึกตึก
ใช่ อ่ะ
แบบช้าๆอะไรเงี้ยอันเนี้ยสังเกตไว้ก่อนเลยเพราะคนปกติมันก็จะ
ก็ก็ก็อ่า
อ๋ อใช่เขาจะเคาะแบบนั้นเลยแบบนี้
เออแต่อันนี้มันจะแบบ ปัก ปัก ปัก
ไม่เออประมาณอย่างนี้แต่ว่าพอเราพอเคาะรอบที่สองเราก็เดินไปดูอีกแต่ครั้งนี้เราก็ไม่เห็นอะไรเราก็เลยเปิดประตูห้องออกไปดูแล้วก็เอ๊ะมันไม่มีอะไรนี่หว่าสงสัยแมลงบิน
อืม
เราก็คิดว่าแมลงบิน
อืม
แมลงบินก๊อกก๊อกก๊อก
อยากเห็นปีกแมลงมากอีดอก
ไม่ฉันคิดอย่างนี้จริงๆนะคิดว่าเออคงแมลงบินชนประตูอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แมลงอาจจะใหญ่หน่อยแมลงสาบหรืออะไรเงี้ยเราก็คิดอย่างนี้จริงๆเพราะเราเป็นคนแบบคิดแบบนี้เลยไม่ค่อยกลัวแล้วทีเนี้ยเราก็เข้าไปนอนต่อแต่ทีเนี้ยพอเราคิดแบบเนี้ยปุ๊บอ่ะเขาก็เลยแบบ ชัดหน่อยละกันเพราะมันเป็นคนคิดคิดเก่งมันเป็นคนคิดเก่งก็เริ่มแบบคือจากทางทางทางเดินหน้าประตูเนาะจนถึงเตียงมันก็ระยะหนึ่งอ่ะมันกลายเป็นเสียงเคาะรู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 อย่างเงี้ยมาตามผนัง
ฮะตามผนังทางห้องเรานะ
อุ๊ย
ใช่มันไล่ความดังอ่ะมันไล่เสียงมาเลยแบบปุ๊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 บอารมณ์เหมือนแบบคนมาเดินเคาะห้องเราแล้วเดินเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆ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 จนกระทั่งถึงตรงทีวีเคาะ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 จนเราแน่ใจแล้วว่าเอ๊ะหรือว่าแมลงมันเยอะวะอะไรเงี้ย <laughs> เราก็นั่งจ้องเลยเอาดีๆเสียงอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเสียงเคาะไม่หยุดเลยนะแล้วเราก็เออมันไม่มีแมลงเนาะเราก็ตั้งตั้งใจแล้วว่าเออแน่ใจแล้วไม่มีแมลงเราก็เลยพูดว่า
เอาจริงๆไม่คิดถึงวันแรกอยู่
<laughs> ยังคิด
ว่า
คิดจนถึงนาทีสุดท้ายฉันก็เลยบอกว่าไม่เล่นนะจะนอน
เออ อ่า
แล้วก็พูดตรงๆว่ามาดีนะ ถ้ามาดีก็ควรจะมาดีด้วยเหมือนกัน
อืม
อืมดังกว่าเดิมอีกตอนนี้ <laughs> กลายเป็นเคาะปัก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 และ
แล้วพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยนะ
ไม่พูดภาษาไทยให้เขาแปลเองแต่ที่แบบตกใจมากคือมันดังมากจนดังตอนแรกรอบห้องใช่ปะแล้วเราก็นอนคุมโปงเราไม่ไหวแล้วคราวนี้หัวเตียงเลยจ้ะปัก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 ืปักปักปัก
อ ม
มันมาจากห้องข้างๆห้องฝั่งข้างไหม
ปักปักที่หัวเตียง ฉันพยายามหาห้องข้างๆแล้วแต่ว่าความดังอะมันคือเป็นจังหวะที่อยู่ข้างหูเราแล้วมันใกล้เกินกว่าที่จะแบบไปห้องข้างๆแล้วอะนึกออกไหมแล้วมันก็เคาะเคาะอย่างนี้เราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าพูดแล้วไม่ฟังงั้นฉันหลับแล้วนะเคาะเล่นไปเลยแล้ววันนั้นทั้งคืนก็คือหลับพร้อมเสียงเคาะ
อืม
อ
โอื
ม
เออหลับพ้ร้อมเสียงเคาะเสร็จปุ๊บเช้ามาทุกอย่างเหมือนเรื่องเงียบใช่ปะแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ปารีสเป็นต้นมาที่ไปไปสุสานเนาะมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆติดตามตัวมาจนถึงทุกวันนี้